สวัสดีครับผม วันนี้ช่างเทนกอบพระ จะพาเพื่อนๆ มาดูการ ทำปุ๋ยหมักชีวภาพนะครับ ในการไล่แมลง ของผักสวนครัว ทุกอย่างนะครับผมผักสวนครัวอย่างเช่นพวกพริก ผักกาด ผักชีต้นหอมคือได้ทุกอย่างเลยครับนี่นะครับ อุปกรณ์ก็จะมี ยา ยาฉุนนะฮะที่ ที่เขาใช้ มวนบุหรี่ แล้วก็ใช้เป็นยาสูบอะฮะเนี่ยเราจะเอามาเอามาหมัก ทำปุ๋ยชีวภาพเพื่อไล่ศัตรูพืช อันที่สองก็จะเป็นตัวนี้นะฮะผมน้ำส้ม น้ำส้มสายชูนะฮะส่วนส่วนประกอบองค์ประกอบ แล้วก็จะมีน้ำ ใช้น้ำเปล่าครับน้ำประปาน้ำเปล่าทั่วไปนี่นะครับผม พิธีผสม สูตรผสม ที่เราจะทำน้ำหมักนะฮะ แล้วก็หาขวด หรือว่าภาชนะอะไรก็ได้นะครับผมที่เราสามารถใส่น้ำได้ อันนี้ประมาณ กี่ลิตรประมาณ หนึ่งจุดสองห้า ลิตรนะครับผมตัวนี้นะฮะ แล้วก็ใส่ยาไปประมาณหนึ่งซอง หมักทิ้งไว้ประมาณหนึ่งคืนนะครับผมเพื่อให้ อ่าเพื่อให้น้ำยา น้ำยาออกนะฮะ ถ้าน้ำยาออกแล้วเราสังเกตดูนะน้ำมันจะเป็นจะออกสีน้ำตาลเพราะว่าน้ำยาที่เราหมักเนี่ยจะออกสารตัวนี้ที่ว่าจะไปช่วยในการไล่แมลงแล้วก็กำจัดแมลงนะครับผม เราหมักไว้หนึ่งคืน เมื่อเราหมักแล้วนะครับผมเราก็จะนำมา นำมาผสมเพื่อเป็นเป็นปุ๋ยชีวภาพในการไล่แมลงนะครับ เราจะใช้น้ำเปล่าประมาณหนึ่ง หนึ่งแก้วประมาณนี้นะครับผม ครึ่งครึ่งต่อครึ่งนะฮะ ก่อนที่เรา อ่าก่อนที่เราจะผสมเนี่ย ไอ้ตัวนี้คือมันเป็นเส้นเล็กๆมันจะมีพวก เศษ อ่าเป็นเศษของยาอยู่นะครับเราต้องใช้ตัวกรองตัวนี้นะครับผมใช้ตัวนี้กรองเพื่อไม่ให้ไม่ให้เศษของยาเนี่ย ไม่ให้ลงไปกับน้ำเปล่าที่เราจะผสมนะผมใช้ตัวกรองตัวนี้นะฮะ ประมาณ ประมาณกรองก็อัตราส่วนประมาณครึ่งหนึ่ง อันนี้คือวิธีกรองของผมนะครับผมนะฮะ ตัวนี้ผมจะทำให้ดูคร่าวๆถ้าเพื่อนๆ ใช้ ใช้เยอะๆก็หาภาชนะที่มันใหญ่ๆเยอะๆก็ได้นะครับผมอันนี้คือผมจะเพียงแค่สาธิตเป็นแนวทางให้ให้เพื่อนๆดูนะครับผม จากที่เรากรองมาแล้วนะฮะอันนี้เป็นเส้นเล็กๆมันก็จะอยู่ตรงนี้เราจะไม่เอาตรงนี้นะครับเราจะเอาเฉพาะน้ำ นี่ฮะน้ำจะได้เข้มข้นขนาดนี้นะครับผมในตัวนี้นี่คือว่าเป็นสารที่จะช่วยไล่แมลงศัตรูพืชนะครับผม หลังจากที่เราได้ ได้ประมาณนี้นะฮะแล้วก็ผสมน้ำ ผสมน้ำ อัตราส่วนให้ก็พอๆกันนะครับผมให้ ให้ตัวนี้เยอะนิดหนึ่งก็ได้นะครับผมจะได้ อ่าตัวยาที่มีคุณภาพที่แรงนะครับผม ผสมน้ำ ผสมน้ำเปล่า พอประมาณประมาณนี้นะฮะ <coughs> หลังจากที่เราผสม น้ำเปล่ากับน้ำยาหมักชีวภาพ ยาสูบยาเส้นนะฮะ ส่วนประกอบอ่าอันที่สองก็คือน้ำส้มสายชูนะครับผมนะฮะที่เราใส่ ใส่กับข้าวใส่อาหารหรือใส่ก๋วยเตี๋ยวนะฮะน้ำส้มเนี่ยนะฮะ <coughs> เราจะผสมประมาณ ประมาณสักสิบฝานะครับผม อัตราส่วนประมาณสิบฝาหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ประมาณนี้นะครับผมถ้าเราใส่ใส่เกินอัตราเนี่ย เดี๋ยวมันจะไปทำร้ายพวกผัก สวนครัวของเรานะครับใบมันจะเอ่อมันจะช้ำหรือว่ามันจะเหี่ยวมันจะตายนะครับผมใส่ให้พอดีพอดีนะครับผม ใส่ให้พอดีพอดี หลังจากที่เราผสมแล้วก็หาไม้ หาไม้อะไรก็ได้นะครับคน <coughs> คนก่อน <coughs> คนคนคนให้มันให้มันเข้ากันนะครับผม หลังจากที่เรา ผสมแล้วก็คนเสร็จแล้วนะครับแล้วก็เตรียมตัวนี้นะฮะจะเป็นกระบอก กระบอกใส่ มีหัวฉีดตัวนี้นะครับผมเนี่ย เราก็จะริน อืม อ่า หลังจากที่เราผสมเสร็จแล้วนะครับผมนำเข้ากล่อง ที่มีตัวฉีด ทีนี้เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆ ไปที่สวนฮะ สวนอยู่ใกล้ๆนี่เองครับไม่ไกลอยู่ใกล้ๆนี่นะฮะเราจะสาธิตให้เพื่อนดูนะครับผม นะฮะ อันนี้ ผักนี่คือผมปลูกที่บ้านนะครับ อันนี้ปลอดสารพิษไม่มีสารเคมี ปลูกเองกินเองนะครับผม ทีนี้เราหลังจากที่เราได้ ผสมน้ำหมักเสร็จแล้วนะครับผมวิธีใช้ก็คือเนี่ยฮะตัวฉีดตัวนี้นะครับผม แล้วก็ฉีด ฉีดไปตาม ตามพืชผักสวนครัวที่เราปลูกไว้นะครับผม ได้ทุกอย่างนะครับ ต้นพริกต้นมะเขือ ต้นหอมผักชี ได้ทุกอย่าง หรือที่มันมีพวกตัวหนอนตัวเพลี้ยแป้งขาวๆนะครับ สามารถกำจัดได้นะครับผมไอตัวขาวๆที่มันเป็นเหมือนกับเชื้อรา มันจะชอบไปเกาะตามตามใบไม้ครับตัวนะครับ เราใช้ตัวนี้ครับฉีดคือกำจัดได้นะครับผม ไอตัวนี้มันไม่มีสารข้างเคียงนะฮะจะเป็นปุ๋ยหมักธรรมชาตินะครับผมนะฉีดให้ทั่วๆอย่างเงี้ยครับผม นี่นะฮะแล้วก็จะได้ผักที่ปลอดสารพิษแล้วก็ไม่มีแมลงมามากัดมากินนะครับผมจะได้ผักที่ที่สมบูรณ์นะครับผมถือว่าเราสามารถใช้ได้บ่อยไหม เอาตามที่เราเห็นสมควรนะครับผมใช้ได้ตลอดนะครับผม แค่นี้เราก็สามารถที่จะกำจัดแมลง แล้วก็ป้องกันไม่ให้แมลงมามากินอ่ามากินมากัดพวกผักที่เราปลูกไว้นะครับผม ราคาก็ประหยัดย่อมเยา ต้นทุนไม่น่าจะถึงห้าสิบบาทนะครับผม เดี๋ยวจะคุยรายละเอียดการผสมปุ๋ยหมักอีกนิดหนึ่งเพื่อให้เพื่อนๆได้เข้าใจนะครับผมการผสมนะฮะยายาหนึ่งซองแบบนี้นะครับผม <coughs> นี่ฮะเขาจะมีขายตามร้านทั่วๆไปนะครับ ร้านอาหารร้านร้านขายของชำนะครับผมหนึ่งซองเราจะใช้กับน้ำ <coughs> หนึ่งลิตรนะครับผม แล้วก็หมักทิ้งไว้หนึ่งคืน แล้วก็สามารถเอามาผสมแล้วก็ใช้ได้เลยนะครับผม คลิปนี้หวังว่าคงจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับผม ลองเอาไปใช้ดูนะครับ ประหยัดต้นทุน แล้วก็ปลอดภัยไม่มีสารเคมี ไม่มีสารข้างเคียง ผักที่เราฉีดแล้ว ก่อนที่เราจะนำมากินหรือว่ารับประทานนะเราต้องล้างให้สะอาดก่อนนะครับผม ถ้าไม่ล้างเมากินเหล้าเมานะครับผม คลิปนี้คิดว่าคงจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคนนะครับผม วันนี้ช่างเทนกับพระขอลาไปก่อน คลิปหน้าเจอกันใหม่ ฝากกดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับผม วันนี้สวัสดีครับผม